หนักตึ้งเลย ต้องงัดให้ลอยออกจากหินก่อนนะ ดีนะครับ ยังคงอยู่ที่เขาล้านนะครับหาดราชการุณนะ เมื่อกี้ก็แวบไปให้ดูนี่คือลานจอดฮอนะครับ เวลาราชวงศ์และในหลวงกับวงพระราชินีท่านเสด็จมาก็นี่ลานนี้จะเป็นลานจอดฮอ นี่ก็คือสุดทางของด้านขวานะ ไปหาตกปลาดีกว่าเรา ปีนหน้าผานะครับ เดินจาก อ้อมขึ้นบนเขาแล้วก็ปีนลงมาเนี่ยสูงลิบเลย ตอนนี้กำลังจะลงไปข้างล่าง ช่วงเช้าที่มาก็ได้ตัวไปนะหินน้ำยังไม่ท่วมเลยตอนนี้หิน น้ำมันเริ่มท่วมแล้วน้ำมันเริ่มขึ้น ก็เลย มาลองดูที่เดิมแหละครับ เดี๋ยวเดินถึงก่อน ค่อยดูผลงานกันนี้ เดินมาหอบด้วย เดี๋ยวให้ดูอีกทีสูงหรือไม่สูงดูเอาฮะ เนี่ย นอนนะ โอเค ตกปลา หาผลงานก่อน เหตุที่ไม่ค่อยเดินลงไปตรงหินเปียกๆเนี่ยมันลื่นมากนะ ตรงที่แห้งๆเงี้ยงพอแต่ตรงไหนที่เหยียบนะเป็นน้ำปุ๊บแล้วลื่นมากเลย เมื่อเช้าเกือบล้มหลายที ที่แรกมันก็แห้งหมดพอดี มันมีฝนตกลงมาหินมันเลยเปียก โหหนัก ปลาอะไรไม่รู้ ว้าวปลาเก๋าครับปลาเก๋า ไซส์ประมาณครึ่งกิโลฮะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ โอ้ไม่ถึงครึ่งกิโลประมาณ3 ขีดก็ ดีมอยู่ที่สูงมองลำบาก นี่ฮะ เดี๋ยวเทียบกับรอกให้ จะได้คาดน้ำหนักถูกใช่ไหม ใหญ่กว่ารอกเบอร์2500เท่าตัวน่าจะประมาณ3 ขีด 3-4 ขีดได้นะไม่กล้าพูดเยอะเอาแค่นี้แหละ ประมาณ 3-4 ขีด เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่านะเดี๋ยวค่อยปล่อย ขออนุญาตนะครับปลดเสร็จแล้วต้องโยนนะเพราะมันเดินลงไปใกล้น้ำไม่ได้ ซึ่งระดับน้ำก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะประมาณ3 เมตร แต่น้ำมันซัดขึ้นมาก็ ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวใช้วิธีโยนเอานะ เบ็ดแต่มาถูกปลดบีบเงี่ยงไว้นะปลดง่ายนิดนึง โอเค โอ้ยตัวนี้ตัวเล็ก ไซส์รุ่นๆ เดินมาจะถึงแนวอ่าวที่เป็นหินเนี่ย ก็รู้ มันน่ามีตัวมากแล้ว โอ้ย ตามมากัดให้ติด ไปแล้วกัดทีเดียว หนักจึ้งเลย ต้องงัดให้ลอยออกจากหินก่อนนะ ไม่งั้นเราพลาดแน่ โอ้ยเก๋าอะ โอ้ตัวนี้ครึ่งกิโลได้นะ ให้ดูว่าชัดๆเลยเห็นไหม ประมาณครึ่งกิโลอะใหญ่กว่าลอกเบอร์ 2,500 เท่าตัว กดเรียบร้อย ปล่อยมันกลับที่เดิมนะ ก็ลากันตรงนี้เลยนะครับ มีตัวอยู่ เอาไว้พบกันใหม่กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ